ผมได้พยายาม อธิบายให้เราเห็นปัญหาของประเทศนะฮะ ว่าเราติดกับดัก ปัญหาของเราเอง นะ ทีนี้ เรามาคุยกันแบบง่ายๆช่วยทำมันแบบง่ายๆหน่อย นะครับ นะฮะ เราเสียเวลามาตั้ง90ปีแล้วจำเป็นที่จะต้อง ทำแบบง่ายๆก็คือเรียกว่า อย่าดื้ออย่าดื้อฮะประชาชนอย่าดื้อเลยนะ ฮะ ประเทศมันเสียเวลาเสียโอกาสท่านก็เสียเวลาเสียโอกาสลูกหลานก็ไม่มีความมั่งคั่งมั่นคง โลกเขาก็กำลังเปลี่ยนกันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยประเทศไทยยัง ไม่มีทิศทางเลยว่าจะเป็นอะไรทำอะไร นะเรียกว่ามันเสียเซลล์เสียความเป็นตัวตนไปหมดเลยดังนั้น ผมจึงมากอบกู้ตัวประชาชนนี่แหละนะให้มันมีเซลล์มีจิตวิญญาณใหม่เกิดขึ้น ที่ จะสร้างตัวเองเป็นคนไทยตัวจริงละ ไม่เป็นคนไทยตัวปลอมอย่างที่เป็นกันมา ตั้ง90ปีอย่างเงี้ยช่วยเข้าใจกันง่ายๆหน่อย เมื่อเข้าใจกันง่ายๆแล้วเนี่ย เวลาไป เข้าคูหาทุกคนต้องไป นะ ก็ไปแล้วก็ไปทำโหวตโน นะ ทำโหวตโน ทั้งระดับชาติ ระดับท้องถิ่นการเลือกตั้งทั้งสองแบบเนี่ยไม่ว่าระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นจัดเมื่อไหร่กันแล้วแต่ จะไม่มีตัวแทนอีกต่อไปแล้ว คือเราจะเลิกใช้ตัวแทนอะไม่ว่าระดับชาติ ระดับท้องถิ่น ท่านเลิกพึ่งพาตัวแทนได้แล้วครับมันเหมือนการแหกตาเล่นกลอะนะท่านอย่าไปได้ไปหลงคารม ไอ้ตัวแทนทั้งหลายที่มาเสนอตัวนะ เลิกได้เลยเนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยคนไทยถ้าพูดกันเข้าใจนะ มันง่าย ก็แค่เข้าคูหาไปกาเบอร์ไปกากากบาทนะแต่ไปกากบาทนี่คือเลือกตัวเองนะ อย่าไปกาเบอร์นะถ้ากาเบอร์นี่เลือกโจรใส่สูท กากบาท คือไม่เลือกใครเนี่ยคือเลือกตัวเอง เลือกตัวเองมาปกครองประเทศเองเนี่ยทำเป็นไหมทำได้ไหมไม่สับสนใช่ไหม คือไปใช้สิทธินะไม่ใช่ไม่ไปนะ ไป แต่ไปกาช่องที่ไม่เลือกเบอร์ไม่ต้องใส่ตัวเลขนะกาช่องที่ ไม่ต้องการจะเลือกใครอ่ะซึ่งมันต้องมีเป็นมาตรฐาน นะมันต้องมีเป็นมาตรฐานถ้าไม่มีก็แสดงว่า รัฐนั้นโกงรัฐนั้นเป็นรัฐเผด็จการ คือมันต้องมีเป็นมาตรฐานเป็นปกติมันต้องมีนะ <laughs> ไอ้ไม่มีเนี่ยเรียกว่า โกงอ่ะมีเทคนิคการโกงอ่ะ เป็นเผด็จการ สั่งให้ไม่มี ซึ่งมันต้องมีถ้าใครไม่มีก็เรียกว่าเป็นเผด็จการเข้าใจยังประชาชนเราต้องเข้าใจนี่ด้วยนะ เป็นสิ่งผิดปกติมันสิ่งปกติมันต้องมี เอาละเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็เข้าคูหาไปกาโหวตโนแค่นั้นเองอ่ะ ก็ไม่มีใครได้คะแนนเสียงหมดเลย ทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น ยิ่งระดับชาติยิ่งต้องสั่งสอนอย่าเลยคือไม่ให้ได้คะแนนเลย ถึงแม้จะจัดเลือกตั้งซ่อมก็เหมือนกัน ก็ไม่มีใครได้คะแนนอีกต่อไป นะ คราวนี้พวกใหญ่โตทั้งหลายจะขาสั่นกลัวประชาชนละ ทุกวันนี้เราขาสั่นกลัวเขา ก็แค่ไปเข้าคูหากาเบอร์ให้กาให้ตัวเองอ่ะ แค่นี้ทำไม่ได้ผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อะท่านทำได้อยู่แล้วอ่ะนะ ท่านทำได้อยู่แล้วก็ไปกา เบอร์เลือกตัวเองที่จะปกครองประเทศแล้วไม่เลือกไอ้พวกตัวแทนแล้วก็แค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ เราก็รู้อยู่แล้วเลือกตัวแทนไปก็เท่านั้น เลือกตัวเองสินะเลือกพอเลือกท่านแล้วท่านคราวนี้แหละท่านก็จะ ดูแลตำบลอำเภอจังหวัดส่วนกลางนโยบายต่างประเทศด้วยตัวท่านเองด้วยตัวท่านเองเลย โดยใช้มือถือ กดบริหารไปแต่แถมไม่ได้ทุนสำรองบุคคลคนละ12 ล้านบาท แต่ก่อนยังไม่ได้มันก็จะมีเงินทุนอย่างอื่นมาทดแทนให้ก็คือได้บอกแจ้งไปยัง ธนาคารไทยแล้วก็สั่งไปยัง กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังสั่งไปยังกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางก็ ส่งตรงไปยังแต่ละตำบล ตำบลก็มีเงินส่งไปยังหมู่บ้านหมู่บ้านก็ ใครที่อยู่ในหมู่บ้านไหนก็มีบัตรทะเบียนบ้านราษฎร์อยู่แล้ว ก็มาขึ้นเงินได้เลยนะมาขึ้นเงินได้เลยนะครับอย่างเงี้ย นะครับ ส่งก็จะได้เงินคนละเดือนละ 20,000 ไป5 เดือนก็เป็น 100,000 บาท ผมให้ไปเลยนะคนละ 20,000 อายุ18 ปีก็ได้แล้วเห็นไหม เด็กมาใหม่ยังไม่เคยเลือกตั้งอายุ18ได้ละ 20,000 นะครับ 20,000 เนี่ย ให้เพื่อที่จะให้เรียนรู้ ท่านก็ทำการเรียนรู้ระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ย นะ จริงๆเดือนเดียวก็รู้เรื่องหมดแล้วเข้าใจแล้วนะเดือนหนึ่งรู้เรื่องหมดแล้วอันนี้ให้แบบสบายๆ4 เดือน ให้เรียนรู้เพื่อที่จะ ให้อยู่ในบ้านไม่ไปไหน เชื้อโรคก็มันจะ ทำให้กำจัด ไวรัส2ชนิดก็คือไวรัสทางร่างกายซึ่งมีหลายพัน เราก็ต้องกำจัดภายในประเทศก่อนเคลียร์ภายในประเทศก่อน นะฮะไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยง อย่างที่รัฐบาลตู่เปิดเนี่ยไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยง เรา จะสั่งยุติในวันที่1 ธันวา1 ธันวานะฮะ แล้วทุกคนก็อยู่ในบ้าน ทำตัวเป็นจำศีล พาประเทศเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์เพื่อที่จะเตรียมคลอดระบบระบอบใหม่ ตัวประชาชนก็ทำหน้าที่จำศีล หรือทำตัวเป็นดักแด้นะครับ ที่จะ เกิดใหม่นั่นเองเป็นตัวใหม่จิตวิญญาณใหม่ ก็คือเป็นคนไทยตัวจริงนั่นเองเลิกเป็นคนไทยตัวปลอมได้แล้วนะครับ นะฮะให้เงิน 20,000 เนี่ยท่านก็ได้เดือนละ 20,000 ไม่ต้องไปทำงาน แต่แม่ค้าก็ยังทำเหมือนเดิม การซื้อขาย วัตถุดิบก็ยังมีทำเสร็จแล้วก็ส่งมีทหาร ตำรวจและผู้มีจิตอาสานำไปส่งยังหมู่บ้านตำบลคอนโดต่างๆนะคนก็จะไม่ออกไปไหนนั่งดูคลิปดูวิดีโอของผมเพื่อความเข้าใจ เรียนรู้ บทบาทตัวเองใหม่ที่จะไปเป็นคนไทยตัวจริง แล้วต้องไป มีเงินลงทุนในประเทศต่างๆนะครับ ท่านได้12ล้านเนี่ย6ล้านอยู่ในประเทศไทยจะดูแลอย่างไร อีก6ล้านไปต่างประเทศท่านจะไปบริหารเงิน6ล้านในต่างประเทศอย่างไรเงินของท่านอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าเรียนรู้ไอ้ช่วง 4-5 เดือนที่ผมให้อยู่เนี่ยอยู่เพื่อเรียนรู้ <laughs> ปรับตัวยกระดับตัวเองใหม่ ก็คือเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์หรือเข้าสู่โหมดดักแด้ นะครับ นะ เราจะนั่งเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอ ในสื่อต่างๆสื่อก็สตรีมมิ่งให้ วนเรียนรู้กันให้เข้าใจแม่นยำยิ่งขึ้น นะครับ2 เดือนนี่เชื่อว่า เอาเชื้อไวรัส ในประเทศอยู่ อีก2 เดือนสกัดกั้นเชื้อไวรัสจากต่างประเทศ นะฮะ แล้วมันก็จะถึงเดือนเมษา เดือนเมษาก็เปิด รับสงกรานต์กันเลย อย่างนั้นดีกว่า นะเราปิด ตู่เปิด1 พฤศจิกาผมสั่งปิด1 ธันวา นะ4 เดือนเราก็เปิดเมษามันจึงจะเข้าท่ากว่าเพราะเรา4 เดือนนั้นเรา คลีนเคลียร์ล้าง กำจัดไวรัสล้างร่างกายแล้วก็ไวรัสเผด็จการของประเทศคือประเทศก็ติดไวรัสเหมือนกันนะเป็นไวรัสเผด็จการ ที่รัฐบาลตู่ทำหน้าที่เป็นไวรัสเผด็จการอยู่ขณะนี้เราก็ต้อง ยกเลิกนั่นเองนะ กระจายเงิน ไปเชิญรัฐบาลตู่ลง นะ รัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นในวันที่10 ธันวาควรจะเป็นวันที่4ก็ได้ วันที่4 ธันวาก็ได้นะรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น นะ ถ้าเกิดว่าทัน นะฮะเพราะวันที่5วันของร.9ส่วนวันที่10เป็นวันที่ยกเลิกรัฐธรรมนูญนะจริงๆเป็นวันที่ผมกำหนดระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง แต่ว่ามันกระชั้นชิดไป เพราะมันต้องมีกองเรือเข้ามาเพราะนั้นก็จะไปเป็นวันที่2วันที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง จึงมาระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไงพอมีอำนาจที่แท้จริงแล้วสั่งระเบิดเลยเพราะมันเป็นของหลอกลวง ของโกหกหลอกลวงมาตั้งนาน เพราะฉะนั้นวันที่2 มีนา นะฮะ อาจ จะระเบิดวันที่2ก็ได้วันที่1ก็ได้นะมีนานะต้องระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งนะครับ เมื่อระเบิดทิ้งแล้วจะทำให้เกิด2อย่าง 1เกิดการปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองก็คือเรียกว่ากำจัด การเมืองน้ำเน่า หายไป คือแก้การเมืองหายขาดแล้วเกิดการปกครองใหม่ 2แก้จราจรหายขาดแล้วเกิดระบบจราจรใหม่ จะเกิด2อย่างเพราะว่าแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วจะกลายเป็นแยกไหลนิรันดร์เป็นต้นแบบของ ทางไหลนิรันดร์ มันจะเกิดปรากฏการณ์2อย่างขึ้น แล้วผมก็จะ ทำให้กทมนี่ไหล ไม่มีรถติดก็ไม่มีไฟแดงยกเลิกไฟแดงหมด ระบบเป็นยังไงก็เข้าดูรายละเอียดนะครับเป็นอย่างนั้น ขอท้าทายขอ challenge เลยนะฮะ ขอ challenge ให้ผมได้ทำนะ อย่างรัฐบาลตู่เงี้ยไม่ใช่รัฐบาลทักษิณเคยบอกว่า6เดือนแก้ปัญหาจราจรได้ปรากฏ ไม่ได้ แต่ผมจะมาทำให้ดู6เดือนได้ โดย ง่ายๆนะให้นึกถึงทางด่วน เอาเบื้องต้นอันนี้ก่อน นึกถึงทางด่วน ทางด่วนทุกๆ1หรือ2กิโลจะมีย่านจะมีแต่ละย่านก็จะมีสถานีขึ้นลง นะสถานีข้างๆทางด่วน นะฮะ ขึ้นลงนะฮะ แล้วสถานีแต่ละสถานีก็จะมี หลังคา คลุมยาวเป็นบนถนนเป็นเส้นทาง ไปยังหมู่บ้านต่างๆไอ้หลังคามีไว้ทำไม หลังคามีไว้เพื่อฝนตกจักรยานก็ยังขี่ได้นะเป็นเส้นทางของชุมชน นะเพราะฉะนั้นเมื่อมองทางท้องฟ้าลงมาทางด่วนทุกเส้นทางด่วนก็จะกลายเป็นก้างปลานั่นเองไอ้เส้นทางที่ผมทำเนี่ยมันจะกลายเป็นก้างปลา แต่ละก้างปลาก็จะมีสถานีขึ้นลงทั้งสองฝั่ง นะแล้วก็มีทาง แยกออกไปเป็นก้างปลาไปยังหมู่บ้านต่างๆเพื่อให้คนในหมู่บ้านต่างมาใช้ทางด่วน แล้วทางด่วนก็จะมีรถ บัสเป็นรถพ่วง นะให้คนขึ้นไป แล้วลงสถานีไหนก็แต่ละสถานีก็จะมีรถไฟฟ้า ส่วนบุคคลชนิดหนึ่งคนประเภทยืน หรือนั่งประเภทยืนหรือนั่งก็ได้มีให้ บริการที่ใช้วิ่งติดต่อในละแวกนั้น ติดต่อเสร็จแล้วก็กลับมาจอดที่เดิม แล้วก็ขึ้นรถ บนทางด่วน รถบัสทางด่วน นะ ไอ้เนี่ยทำภายใน6เดือนก็มีละ ไอ้ที่ว่าเนี่ยตั้งสถานี ไอ้ตาม ทางด่วน นะฮะ ทุกทางด่วนอ่ะมีสถานีอันนี้ตั้งเป็นระยะทุกๆกิโล2กิโลเพื่อเชื่อมกับชุมชนไง แล้วแต่ละสถานีก็จะมีหลังคาคลุม ยาวไปเป็นเส้นทางเพื่อให้ชุมชนได้เข้ามาใช้ นะครับแล้วก็มีรถ ส่วนบุคคลรถประจำตัวบริการประเภทยืนและประเภทนั่งสำหรับติดต่อในชุมชนนั้น นะ เป็นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย นะใครจะไปเดินทางไปชุมชนไหนก็ขึ้น รถพ่วง บนทางด่วน ไอ้รถพ่วงเนี่ยรถบัสพ่วงเนี่ย จะไม่ลงมาข้างล่างจะวิ่งเฉพาะทางด่วน วิ่งบริการทางด่วนเพราะนั้น มันก็เหมือนรถไฟฟ้าดีๆหนึ่งสายนี่เอง นะไม่ต้องไปรอ 4-5 ปีในการสร้างใช้เงิน 4-5 หมื่นไม่ต้อง เพียงแค่สร้างสถานี ขึ้นลงของทางด่วนเป็นก้างปลาเงี้ย แค่นี้ไอ้นี่6 เดือนมันทำได้อยู่แล้วไอ้ที่ผมพูดเนี่ย6 เดือนเนี่ยมันทำได้ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยลด คนที่ขับรถเก๋งไป นะครับ มาทางนี้ก็เดินทางได้เร็วไวเหมือนกันเห็นไหมช่วยได้ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปประกาศการทำงานใหม่เป็น3 รอบ รอบหนึ่ง6 ชั่วโมงทำงานกันเพราะนั้นงานก็จะเข้าไม่ตรงกันเหลื่อมเวลากัน ก็จะทำให้ถนนโฟลว์ขึ้นอีก แล้วยกเลิกไฟแดงปรับทุกแยกเป็นทางไหลนิรันดร์อาจจะใช้เวลาปี2 ปีในการปรับแยกต่างๆก็ค่อยๆปรับไป พอครบ2 ปีแล้วเป็นทางไหลนิรันดร์หมด รถยนต์ก็เปลี่ยนเป็นรถ ส่วนบุคคลก็ลดลงเสียเก็บภาษีแพงขึ้นที่จอดแพงขึ้นอะไรเนี่ยพวกนี้เพื่อให้คนมาใช้รถประจำตัวที่มันกว้างเพียงไม่เกิน1 เมตรอ่ะคนหนึ่ง1 เมตรจะมันทำให้ถนน1 เลนไปได้2 คัน หรือขนาดเล็กก็ขนาด80 เซนซึ่งเป็นรถที่มาแทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์ นะก็จะมี80 เซนกับ1 เซนอ่ะรถประจำตัวจะวิ่ง เข้าไปในถนนทำให้ถนน1 เลนกลายเป็น2 เลน หรือถนน3 เลนกลายเป็น ถนน2 เลนกลายเป็น3 เลนได้ นะครับเพราะบางถนนประเทศไทยมันแคบเกินมาตรฐานมันไม่ได้เป็นมาตรฐานมันแคบเกินไป จริงๆแล้วมันควรจะถ้าได้มาตรฐานนะมันก็จะทำให้ถนนแต่ละเลน เพิ่มขึ้นมาอีก1 เลนหนึ่งเป็นเท่าตัวเลยโดยรัฐบาลไม่ต้องเสียเงิน เพียงแค่ปรับปรุงนิดหน่อยก็ได้แล้ว เมื่อตัวรถเล็กลง เวลาทำงานเหลื่อมแล้ว คนก็ออกมาทำงานน้อยแล้ว รถก็ตัวเล็กลงนะครับ แถม ดึงคนออกจากกทมและเมืองใหญ่ๆไปอยู่ เมืองใหม่ซึ่งจะต้องสร้างเมืองใหม่ถึง40 เมือง คนก็จะออกจากเมืองใหญ่ๆไปครึ่งหนึ่งเลย คนก็หาย ทางแยกก็ไหลนิรันดร์ ตัวรถก็เล็กลงเวลาทำงานก็เหลื่อมกัน ภาพแบบนี้4 ภาพเนี่ยท่านในสมองท่านก็จะเห็นแล้วว่าการจราจรไม่ติดแล้ว แค่นี้ ที่เหลือลงไปเพิ่มอีกได้เป็นไปเพิ่มรายละเอียดเข้าไปดี นะ เพิ่มวิถีทางใหม่ๆเข้าไปละเอียดลงไปอีกมันก็จะไหลโฟลว์ตลอด เห็นภาพนะนั่นแหละคือการแก้ปัญหาจราจรทำได้ อันวันนี้จะมาพูดเรื่องอบต.ก็ไปโน่นเลยนะครับ ไปกทม. ซึ่งสามารถนำไปใช้ในต่างจังหวัดได้นะครับและต่างจังหวัดเนี่ยเมืองจังหวัดใหญ่ๆเนี่ย ทำเหมือนทางรถไฟนี่แหละแต่ไม่เอารถไฟฟ้ามาวิ่ง ทำแล้วให้ค่อยคนขึ้นไปใช้ออกกำลังกายใช้รถ ไฟฟ้า ใช้สเก็ตบอร์ดรถไฟฟ้าสเก็ตบอร์ดใช้วิ่งกันเองอ่ะไม่ต้องไปมีรถไฟเขามาวิ่งหรอกไปวิ่งกันเอง ภายในห้องแอร์ที่ยาวยาวตลอดเลย นะ เพราะฉะนั้น ประชาชนชอบแน่นอนขึ้นมาก็โอ้โหห้องแอร์ยาวเลย ไม่มีรถไฟฟ้าวิ่งไม่ต้องมายืนรอรถไฟ นะครับก็ ผลิต ทำของตัวเองขึ้นมาก็ได้สั่งซื้อก็ได้รถไฟฟ้านะครับแล้วก็ เป็นการเดินทางที่สนุกสนาน นะเอาละนั่นคือภาพที่ควรจะเกิดขึ้น ในเมืองใหญ่ อบต.จำไว้นะฮะ ส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ไป เข้าคูหา แล้วก็ ทำโหวตโนเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อทำโหวตโนแล้วท่านจึงจะได้อำนาจรัฐและอำนาจเงิน จงทำให้ปรากฏ จงทำให้ปรากฏนะฮะอย่าชักช้า ทำเลย ประกาศเจตจำนงเลย แล้วประเทศจะเปลี่ยนฐานะท่านก็เปลี่ยนโลกใหม่เปลี่ยนยุคใหม่เปลี่ยนท่านมั่งคั่งยิ่งใหญ่ พวกรัฐบาลทั้งหลายกลัวท่านข้าราชการทั้งหลายกลัวท่านขาสั่นกลัวหมด กลัวประชาชนเพราะประชาชนเอาจริงอะ ประชาชนมาเป็นผู้ปกครองประเทศเองเลยนี่ไงถ้าทำแค่นี้ทำได้ทำไม่ยาก นะไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยทำได้ง่ายๆแต่ท่าน สมองท่านมันติดอยู่ว่าเฮ้ยต้องไปเลือกพรรคโน้นพรรคนี้ ส่วนที่ผมพูดเนี่ยท่านก็ เฮ้ยมันพูดดีนะแต่ว่ามันเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นคนแค่คนแรงงานอ่ะ ด็อกเตอร์ก็ไม่เป็น เรียน เป็นแค่แรงงานเนี่ย ท่านก็จะมีอคติ แบ่งเหยียดชนชั้นกัน แล้วไม่เชื่อถือหรอกนะแต่ไปเชื่อไอ้พวกที่ ตำแหน่งใหญ่โตพวกใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย ผมจะพูดบ่อยเพราะว่ามันเป็นปมด้อยของคนแรงงานไง คนแรงงานไม่มีอะไรไปต่อสู้ อ่ะ ผมก็ โชว์ให้เห็นว่า เส้นทางที่ถูกของประเทศเป็นอย่างไร ผมได้ศึกษาแล้วได้เห็นแล้วได้จับทางได้แล้วแล้วรู้ไตประเทศไทยแล้วมันเป็นประเทศที่หลอกประชาชน มันหลอกทั้งประชาชนในประเทศหลอกทั้งคนต่างประเทศด้วย แล้วมันยังดำเนินการหลอกลวงอยู่ขณะนี้ นะฮะจึงเป็นประเทศที่มีฉายาว่าตอแหลแลนด์ไง นะฮะ มันมีชื่อที่มันไม่ควรจะมีแต่ก็มีอ่ะก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไง เพราะเมื่อคุณจับไตได้แล้วคุณจะรู้ว่าอ้าว <laughs> มันไม่ใช่ของจริงของแท้ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเลย เพราะนั้น เราต้องยกเลิก เพราะประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรมีแต่เสียประโยชน์ แถมเป็นทาสอีก แล้ว มันเสียความเป็นไทยอ่ะแล้วท่านเป็นไทยแล้วท่าน มาดำรงรักษาความเป็นทาสเอาไว้ทำไมนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ ท่านกำลังทำผิดอย่างมหันต์ในการที่จะรักษาไอ้ระบบเก่าเนี่ย ในสมองท่านต้องคิดแบบนี้ต้องจิตสำนึกอย่างนี้ อย่าลืมผมมากู้ ประชาชนนะฮะกู้ตัวประชาชนกู้จิตวิญญาณกู้วิธีคิดประชาชน เราเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ เข้าใจถูกมองภาพได้แล้ว ขอเชิญเรียนรู้คลิปอื่นๆของผมเป็นตอนไปเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกันทั้งประเทศ อย่าลืมนี่คือการทำมาหากิน ที่มีมูลค่ามหาศาลที่ท่านจะได้รับประโยชน์ เป็นการทำมาหากินที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ควรพลาด นะไอ้ที่ท่านทำอยู่ พูดง่ายไอ้ที่ท่านทำมาหากินทุกวันเนี่ยพูดง่ายลาออกเลยพูดง่ายลาออกเลย แล้ว เลือกระบบผมเนี่ย ส่งใบแสดงเจตจำนงเนี่ยนะครับ แล้วรัฐบาลผมเกิดจริงในรัฐบาลวันที่10 ธันวาคมเกิดจริงเนี่ย นะแล้วใช้เวลาสักเดือน ที่ผมให้4 เดือนเนี่ยในระยะเวลา4 เดือนนี้นะ ผมติดต่อกับต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศต่างๆเนี่ยมันน่าจะได้50ประเทศ เมื่อได้แล้วนี่เงิน12 ล้าน ก็เกิดขึ้น ภายใน1 ปีน่าจะได้เงิน12 ล้านหรือไม่อย่างเร็วก็ครึ่งปี นะครับก็ได้เงิน12 ล้านกันแล้ว เพราะได้100,000ที่ผมให้ไป5 เดือนเนี่ย ท่านใช้เดือนละหมื่น ก็ได้อยู่ได้ตั้ง10 เดือนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคง ง่ายที่จะปรับเปลี่ยนประเทศ ไม่มีใครเสียชีวิต มีแต่ทำความเข้าใจอ่ะมีแต่ทำอย่างไรให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมวิไต แล้วก็จะได้เป็นคนไทยตัวจริงและจะได้ปกครองประเทศไทยจริงๆ แล้วก็ไปมีบทบาทอยู่บนเวทีโลกแล้วก็เป็นชาติต้นแบบของโลกเป็นชาติก้าวล้ำนำหน้า นะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นั่นคือบทบาทของประเทศไทยที่เป็นอยู่เราต้อง ไปทำให้ปรากฏ ให้ได้ ก็หวังว่าฟังผมแล้วไม่งงถึงงงก็ฟังซ้ำอีกทีเพื่อความเข้าใจ แล้วก็ท่านใดที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นศิลปินเป็นนักกีฬาหรือเป็นผู้มีพรสวรรค์ในการอธิบาย ก็มาศึกษางานของผมให้เข้าใจแล้วไปอธิบายประชาชน แล้วก็เก็บรวบรวมเสียงโหวตก็ยังได้ก็มาแลกเป็นเงินได้ นะครับ ได้นะครับท่านทำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ขอเชิญ ท่านที่มีชื่อเสียงทั้งหลายหรือมีความเชี่ยวชาญชำนาญจะระดมเสียงคนก็ได้ขอเชิญครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับท่านครับสวัสดีครับ